สวัสดีค่ะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้น้ำตาลมาพร้อมรถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ฟังกันเนาะขนาด ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ที่เห็นด้านหน้านี้เนาะที่เป็นไฟหน้าแล้วมีติดสติกเกอร์นิดๆนะคะ ก็คันนี้มันยังแบบเก็บรายละเอียดไม่เสร็จนิดหน่อยนะคะ เหลือตรงไฟหน้านิดหน่อยนะคะ น้ำตาลแบบรีบมาอัดรีวิวเนาะจะได้รีบลงขายนะคะ ก็ พี่ๆไม่ต้องดราม่ากันนะ เดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเนาะสำหรับคันนี้นะคะ จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะ รถสภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ ยางหน้านะคะล้อยางคู่หน้าทางร้านเปลี่ยนใส่ของใหม่ให้นะคะ ยางหลังก็ สภาพดีอยู่แล้วนะคะ ทางร้านเราก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ ปรับเปลี่ยนแค่ยางหน้าเนาะ ยางหน้าใส่ของใหม่ให้เลยนะคะ ตัวนี้ปี หกสอง มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมหน้าไมล์กันสักเล็กน้อยเนาะ ตอนนี้นะคะ หน้าไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กับอีก เก้า ชั่วโมงการทำงานนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้า ชั่วโมงการทำงานนะคะ รถสภาพดีพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้าของคู่ตัวมาเลยนะคะ ของยันมาคู่ตัวเลย อุปกรณ์ด้านหลังนะคะ ทางร้านเราเสริมให้เป็นผานพวนนะคะ ของ ซี เอ็ม ที ของใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ ขนาด หกคูณยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ของ ซี เอ็ม ที เนาะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากที่จะได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ทักมาพูดคุยกันได้นะ ทางร้านเราก็มีอุปกรณ์ให้เลือกหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผานบุกเบิก ผานพวน โรตารี่ หางตัดหญ้านะคะ ก็มีจำหน่ายเนาะ พี่ๆท่านใดที่อยากเพิ่มหรือว่าอยากตัดอุปกรณ์ชิ้นไหนก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ รถคันนี้พร้อมใช้งานนะคะ รถคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะ ตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี เครื่องยนต์เป็น ที เอ็น วี นะคะ Direct Injection สี่สูบ สี่จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ ล้อยางคู่หน้า แปดขีดสิบแปด นะคะ ยางหลัง สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก นะคะ เกียร์หลักเป็นเกียร์ Constant Mate นะคะ จำนวนเกียร์ เก้า เกียร์เดินหน้า เก้า เกียร์ถอยหลัง มีการเก็บสีเก็บรายละเอียดบ้างบางจุดเพื่อความสวยงามนะคะ ตัวนี้พวงมาลัย Power Hydrostatic นะคะ ยางหลังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนเฉพาะยางหน้านะคะ พร้อมใช้งานเนาะ เดี๋ยวน้ำตาลแจ้งราคาเลยเนาะ ราคาของอุปกรณ์ที่น้ำตาลแจ้งก็คือมีตัวรถใบมีดดันดินหน้านะคะ อุปกรณ์ด้านหลังเป็นผาน ซี เอ็ม ที ผานพวนนะคะ ของใหม่มือหนึ่งเลย ราคาเซตนี้นะคะจะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเนาะ ราคานี้ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะ มีบริการส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ ตัวนี้ปี หกสอง มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลย ร้านเราวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดให้บริการทุกวันนะคะ สามร้อยหกสิบห้า วัน เดินทางมาชมสินค้าของจริงหน้าร้านกันได้ตลอดเลย พี่ๆท่านใดที่จะมาชมสินค้าตัวไหนนะ โทรกันเข้ามาก่อนนะคะ เผื่อสินค้าได้ถูกขายหรือว่าถูกจองไปพี่ๆจะได้เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลานะคะ ก็โทรติดต่อกันมาก่อนเนาะว่าอยากจะมาชมสินค้าชิ้นไหนนะคะ เผื่อมันถูกจองไปเนาะ พี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวนะคะ ตรงนี้อย่างที่น้ำตาลแจ้งเนาะ ไฟหน้าจะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขให้อย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ สนใจรีบโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ